เปิดตัวบริษัท 888 ร่ำรวยจำกัด ที่ซอยโพธิแก้วไปเรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งเปิดตัวภาพยนตร์เรื่อง แถวตรงแสบอีหลี ผลงานกำกับการแสดง โดยผู้กำกับหญิงหน้าใหม่ไฟแรง หนิงมินทิรา ธีรภูมิรัชพงศ์ มีดารานักแสดงมากมาย นำแสดงโดย แซ็คชุมแพ ตูมตามยุทธนา นโมไทยบ้าน คาวสเตลล่า อินเตอร์รุ่งระดา แคนดี้สุภาพัฒน์ และนักแสดงเด็กๆวัยใสน่ารัก แนวคิดของผู้กำกับต้องการจะสร้างสรรค์เด็กรุ่นใหม่ให้มีความรับผิดชอบ สามัคคีกัน จากสิ่งร้ายๆกลายเป็นดี พัฒนาหมู่บ้านของตน มีความเจริญก้าวหน้าทันสมัยมากขึ้น สอดแทรกสาระตลกขบขันไปในเนื้อเรื่อง ให้เป็นสีสันครบรส ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างเพื่อความบันเทิง ทางทีมงานได้เลือกน้องอินเตอร์ เป็นตัวนำของเยาวชนรุ่นใหม่ เพราะมีความน่ารักอยู่ในตัว มาชมความน่ารักของเด็กๆ ในภาพยนตร์แถวตรงแสบอีหลีเร็วๆนี้ ในโรงภาพยนตร์ค่ะ
สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ทุกสื่อทุกช่องค่ะ ดิฉันมินทิราธีรภูมิทัชพลธีรภูมิทัชพงศ์ค่ะ เป็นผู้กำกับ ภาพยนตร์เรื่องแถวตรงแสบอีหลี ซึ่งเป็นเรื่องแรก ที่กำกับเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ มีนักแสดงที่มา ร่วมหลายท่าน
หายตั้งเอ่ยนามหน่อย
น้องตุ๊กตาม
ครับ
น้องแคนดี้
สวัสดีครับ
ค่ะแนะนำตัวน้องนโมค่ะ
น้องอินเตอร์ค่ะ
ค่ะ ดาวสเตลล่าค่ะ ก็
น้อง
และแซคชุมแพครับ
ค่ะ แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นภาพยนตร์ที่สื่อถึง เด็กๆนะคะ ที่อยู่โรงเรียนที่ต่างจังหวัด
ครับ
ในมัน ไม่
ภูธรต่างจังหวัด
อ ภูทรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ก็จะสื่อถึงความเป็นตัวของตัวเอง ความคิด เป็นตัวของตัวเองของเด็ก แล้วก็ได้มาอยู่รวมกันในโรงเรียนที่มีเด็กโตเด็กเล็ก
ครับ อ่า
บ้างรวมกัน แล้วก็มีความคิดที่แตกต่างกันบ้าง แล้วก็ในที่สุดก็มาผจญภัยในเรื่องราวต่างๆด้วยกัน แล้วก็ เจอหลายๆเรื่อง ก็ทำให้เกิดทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีก็เลยทำให้เกิดความสามัคคีกันในที่สุดนะคะ
ครับ
ก็ เชิญน้องแม็ก
น้องแจ็ค
ครับผมก็ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็ได้รับบทเป็นครูโชคนะครับผมหรือภาษากลางเรียกว่าโชคนะฮะครับผมก็เป็นครูฝึกสอนนะครับมาฝึกสอนที่โรงเรียนของน้องอินเตอร์นะครับผมหรือว่าชื่อโรงเรียนลินจี ลินจีนะครับผมก็ ที่ทราบมาว่า โรงเรียนนี้นะครับมีเด็กๆหลายๆกลุ่มนะครับที่ ไม่ชอบแล้วก็ไม่ชอบพอกันชอบทะเลาะเบาะแว้งกันเราจะทำยังไงให้เด็กพวกนี้ครับ รักใคร่แล้วก็สามัคคีกันก็เลย ทางโรงเรียนก็เลย มีนโยบายให้ไป ตั้งค่ายไปออกค่ายเพื่อจะทำยังไงให้เด็กๆรักสามัคคีกันนะครับระหว่างไปออกค่ายนะครับผมก็ได้เจอเรื่องราวต่างๆนานาทั้งดีทั้งร้ายนะครับเหมือนพี่หนิงพูดนะครับผมแล้วก็ สรุปแล้วก็เด็กๆก็ สามัคคีกันรักกันครับผม
เล่นเป็น
แล้ว ผู้โชคนะครับผมครับไม่ใช่กันโชคนะครับผมผู้โชคครับ
แถวตรงแสบอีหลีนะครับ จริงๆแล้วก็เรื่องราวทั้งหมดมันเป็นเรื่องราวของเด็กๆเนาะ
ครับ
เด็กๆแล้วก็เรามีอย่างผมเนี่ยรับบทเป็นกองชิง ซึ่งเป็น เขาเรียกว่าตำรวจนอกเครื่องแบบ ซึ่งก็เข้ามาสอดส่องดูแลในชุมชนอยู่แล้วอะไรเงี้ยโดยปกติ แล้วก็มันจะมีปัญหาทางแบบเรื่องของเด็กๆ เรื่องของปัญหาในชุมชนอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็เป็นแบบหน่วยที่สืบอะไรต่างๆนานาอยู่แล้วแล้วพอสุดท้ายแล้วน้องสาวเราก็เรียนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ดันเจอปัญหามีจุดที่เกิดขึ้นในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็เข้ามาแก้ไขปัญหากันในมุมของผมก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าทั้งเรื่องนะครับสิ่งที่จะเห็นคือความน่ารักของน้องๆทุกคนอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรื่องของการแสดงของน้องๆเด็กใหม่ๆ ทุกคนที่มีโอกาสได้มาทำงานกันตรงนี้ และที่สำคัญคือ คำว่าสามัคคีในเรื่องนี้มันเป็น point หลัก key หลักสำคัญที่เราอยากจะสื่อสารกับคนดูทุกคนอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเด็กๆเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะโตเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยก็จะถูก สร้างถูกทำถูกแบบ lead ให้ทำในสิ่งต่างๆ โดยที่เขาจะได้เรียนรู้ได้ศึกษาตัวเองได้ศึกษาความเป็นเพื่อนอยู่ด้วยกัน แล้วมันต้องรักใคร่ปรองดองกันแบบไหนอะไรเงี้ยในเรื่องนี้ก็จะมีเรื่องราวตรงนี้ทั้งหมด
สนุกไหมเล่นเรื่องนี้
เรื่องนี้สนุกมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นหนังเรื่องแรกของน้องเตอร์ด้วยค่ะที่แสดง แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆหลายคน ได้เจอพี่ๆนักแสดงค่ะ สนุกมากๆเลยเรื่องนี้นะคะ ได้ผจญภัยหลายอย่างด้วย
ครับ
ค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะหนูก็รับบทเป็นหญิงหญิงแล้วก็เป็นคู่ปรับกับน้องอินเตอร์มากด้วยค่ะหนังเรื่องนี้นะคะก็จะมีหลายแบบเป็นหนังแนว action comedy ค่ะก็จะมีบู๊ผจญภัยแอคชั่นแล้วก็ comedy รวมอยู่ในเรื่องเดียวกันบอกเลยว่าครบรสมากๆเลยค่ะแต่ว่าถ้าอยากรู้นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นมายังไงก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ
ครับ ไปดูในโรงครับ เป็นเรื่องแรกที่ไม่ได้พูดอีสานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นเรื่องแรกที่ไม่ได้พูดอีสานปกติหนังที่ได้เล่นก็จะเป็น
ในบ้านอะไรอย่างนี้เนาะ
อีสานหมดอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะเรื่องนี้ก็รับบทเป็นครูนะคะเป็นครูมะลิเป็นครูประจำโรงเรียนค่ะแล้วก็ให้คุณครูโชคกับครูดาวมาช่วยค่ะเพราะว่า
อืม
รับมือกับเด็กไม่ไหว
เออ
ต้องไปดูนะคะ
สนุกสนุกสนุกครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดาวสเตลล่านะคะ ในเรื่องก็รับบทเป็นครูฝึกสอนนะคะเราเพิ่งเรียนจบใหม่ พี่สาวก็คือพี่นโมก็คือครูมาลีนะคะ ได้ส่งจดหมายไปหาเราเรียนจบแล้วอยากให้มาช่วยพัฒนาหมู่บ้านเรานะ มาไหมมานะมาช่วยกัน เด็กๆที่เนี่ยก็แสบๆซนๆทั้งนั้นเลย อยากให้แบบมาช่วยพี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มากับเพื่อน
เออใคร
ครูโชคแล้วก็กลุ่มเพื่อนๆค่ะ
อ๋อเหรอครับ
แล้วก็มาช่วยกันมาช่วยพัฒนาโรงเรียน
จ้า
ที่พี่เขาสอนอยู่นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามในโรงภาพยนตร์ด้วยนะคะ เเร็วๆนี้ค่ะ
ครับ
ฝากติดตามผลงานเรื่องแรกของมินทิราธีรภูมิพัชพงศ์ค่ะ
ครับ
แล้วในเรื่องนี้ก็ได้ นิดนึงค่ะ เป็นพอ
ครับผมครับ
นิดนึงเนาะนิดนึงแสดงเป็นพอนะคะ แล้วก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์เรื่องยศ อาจารย์เรื่องยศคุณพ่อกลับมารับบทเป็นพยาบาล
ครับผม
เป็นพ่อของจริงๆนะคะฝากติดตามผลงานเพราะว่าพวกเราทุกคนและกับทีมงานทุกคนที่อยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลังตั้งใจผลิตผลงาน ในเรื่องแถวตรงแสบ
ครับผม
อยากให้
ครับ
ขอกำลังใจจากทุกท่านนะคะ
ครับผม
สนับสนุนผลงานแข็งแรงค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ